สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมแชมป์พีรพลเอื้ออารียกูลนะครับกับเรื่องราวกีฬาแบบโดนๆดีๆ วันนี้คุณผู้ชมครับจะพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องของการโชว์ความเก๋าคุณผู้ชมครับไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬา นักดนตรี หรือว่าช่างซ่อมนาฬิกา มีหลายคนเคยบอกครับว่าหากคุณอยากจะเป็นเทพต้องท่องคำคมนี้ให้ได้ก่อน นั่นก็คือ if you want to break the rule you must first master them แปลเป็นไทยก็คือก่อนที่คุณคิดจะโชว์ลูกเล่น ลูกไม้แพรวๆอะไรก็แล้วแต่คุณต้องเล่นอย่างเทพก่อนเบสิกทุกอย่างต้องแน่นก่อนคิดจะโชว์เทพ ในเกมกีฬาเป็นแบบนั้น ในเรื่องราวของโลกของดนตรีก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน ถ้าไม่เชื่อนะครับ ไปดูเด็กป สอง คนนี้ได้ฮะ บุกเข้ามาในห้องเรียนครับ นี่คือวิชาดนตรีของเด็กป สอง ในกรุงเทพเราเองนะครับ เขากำลังฝึกเล่นเพลง Jingle Bells Jingle Bells Jingle All the way ซึ่งก็ความหมายประมาณเสียงกรุงกริงของกระดิ่งดังไปทั่วฉลองคริสต์มาสอะไรประมาณนั้น น้องๆส่วนใหญ่พยายามตั้งใจกันอย่างจริงจังแต่ โอ้ฮะ ดูน้องผู้ชายคนนี้ครับ เหมือนจะเล่นคีย์บอร์ดคล่องแล้ว เล่นมือเดียว เล่นไป พลิ้วไป ควงไป เอวไป ย่อไป โอ้โหเออฝรั่งครับ Jingle Bells แบบไทยๆ บ้านๆโดนๆ ดูเด็กสายย่อไปแล้วคุณผู้ชมครับวันนี้จัดไปฮะช็อตเด็ดท่าเต้นนักกีฬา นี่ครับมาดูการเต้นบนเวทีมวยของนัสซีมฮาเมดครับ เต้นโชว์สเต็ปเต้นล่อแล้วก็จัดไปนะฮะ ซึ่งทำให้ตำนานนักชกเชื้อสายเยเมนนี่ชก สามสิบเจ็ด ไฟต์ชนะถึง สามสิบหก ไฟต์ครับ บางครั้งคุณผู้ชมคำว่าเต้นเนี่ยในเกมกีฬาอาจจะหมายความว่าหนีเต้นหนีคู่แข่งนะ ล่าสุดมี สองช็อตเด็ดซุปตานักร้องและกีฬาที่หนีเหมือนกันครับ เริ่มจากจัสตินบีเบอร์นักร้องชื่อดังวัย ยี่สิบสอง นะครับ มาทัวร์คอนเสิร์ตที่ประเทศสเปน เขาน่าจะอยู่กับนักมวยเยอะเกินไปนะครับ มีแฟนคลับคนหนึ่งพยายามจะเอามือไปจับทักทายบีเบอร์ไม่พอใจปล่อยมาตรงแฟนคลับปากแตกแล้วก็หนีไปครับ จากสเปนไปฝรั่งเศสครับคริสเตียโนโรนัลโดนักฟุตบอลที่ดังที่สุดในโลกนะครับหนีเหมือนกันครับ พยายามหนีนักข่าว โดยการลงทุนปลอมตัวใส่วิกผมนะ ปกติผมแกสั้นไงเนี่ยใส่วิกผมใส่แว่นนะฮะ แล้วก็โอ้โหแจ็คเก็ตตัวใหญ่ๆ พาแฟนสาวคนล่าสุดนะฮะจอร์จีน่าโรดริเกซซึ่งทั้งคู่เนี่ยเจอกันในงานแฟชั่นเนี่ยนะครับ ทั้งคู่เนี่ยพากันมาเที่ยวสวนสนุกที่กรุงปารีส แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนนะฮะ หุ่นความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนของโรนัลโด แฟชั่นที่เตะตา แล้วก็ไฝเหนือปากด้านซ้าย หนีไม่รอดครับ และสัปดาห์หน้านะครับ กลับมาพบกันใหม่กับผมแชมป์พีรพลเอื้ออาริยกูล สวัสดีครับ